ช่วยครับช่วย น่าจะจับหลังหันแล้วถ่ายให้เห็นเสด็จพ่อด้วยเหรอ
ได้ได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวฟังใหม่ตอนนี้เราถ่ายภาพด้านหน้ากัน ครับ ถือธงไว้ในอกนะครับถ่ายภาพ
โลกนี้มีมาก่อนผู้คน แต่โลกจะทนอยู่ได้นานสักเท่าใด ถ้าเงินหมื่นแสนล้านถูกผลาญไป
อ่าต่อไปแถวหน้าอยู่กับพี่นะครับแถว
ช่วยสร้างอาวุธมายัดใส่มือคน
หัวหน้าส่วนของเราประธาน ข้างหลังครับ ย้ายไปอยู่ตรงนี้เลยครับ มาเลยครับเดี๋ยวเราจะโบกสะบัด
มาก่อนเราเกิดคือสิ่งประเสริฐ
ถ่ายภาพขึ้นตรง ศาสตร์ถึงเสาธงเลยอาเชิญครับ
ของ
ท่าน วี พี อยู่ที่เดิมครับอยู่ที่เดิม
ไทยทำ
อ่าที่เหลือไปด้านหลังเลยครับ ไปด้านหลังครับ
น้องประชา
เดี๋ยวเราหันหน้ามาทางนี้ครับอ่า วี ไอ พี ทั้งหลาย
ไทย
ท่านประธานเครือข่ายท่านรองเชิญครับท่านปลัด
จงโบกนำความเจริญ
หันหน้ามาทางนี้ครับหันหน้ามาทางนี้
ของไทย
เออหันหน้ามาทางนี้ครับ